สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านอยู่กับผมช่างเอลำพูนครับ คลิปนี้มาทดสอบงานซ่อมอินเวอร์เตอร์ไฮบริดยี่ห้อ Anern รุ่น Eco หกพันสองร้อย ครับ ตัวนี้ผ่านการซ่อมมานะครับ ถอดอะไหล่ถอดบอร์ดมาให้นะครับ แล้วก็มาให้ซ่อมกันอีกทีหนึ่ง ตอนนี้ก็ซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ซ่อมอยู่สามครั้งครับจำเป็นต้องโละอะไหล่ทั้งหมดเลยครับ เพื่อให้เครื่องมันกลับมาใช้งานได้แบบนี้ครับ ก่อนหน้านั้นก็ใช้งานได้เหมือนกันครับ แต่ทดสอบโหลดแล้วมันไม่ผ่านครับ ทดสอบโหลดสัก สามสี่ พันมันก็ไม่ไหวแล้วนะครับ ที่จริงมันต้องได้ครับ ตอนนี้ก็โละอะไหล่เปลี่ยนทั้งหมดเลยครับ คุ้มไม่คุ้มไม่รู้ครับ เดี๋ยวลองถามคุณลูกค้าดูนะครับ ว่าจะเอาหรือเปล่าครับ เดี๋ยวมาทดสอบให้ดูครับ ผมต่อทั้ง เอ ซี in เอ ซี out มีแบตเตอรี่ มีแผงโซลาร์เซลล์ ตอนนี้ใช้แผงโซลาร์เซลล์จ่ายเข้าเครื่องนะครับ เพื่อชาร์จลงแบตเตอรี่ด้วยนะครับ แล้วก็จ่ายให้โหลดด้วยครับตอนนี้แดดมาแล้วนะครับ ไฟ เอ ซี in ยังไม่ได้จ่ายนะครับ แผงโซลาร์เซลล์ที่ใช้นะครับ เป็นแผง mono half cell ยี่ห้อ LONGi ขนาด ห้าร้อยแปดสิบ วัตต์ ใช้อยู่ ห้า แผงแบตเตอรี่ เอ็น เอ็ม ซี สองร้อยห้าสิบ แอมป์ครับ ตั้งแรงดันชาร์จไว้ที่ ห้าสิบเจ็ดจุดแปด ครับ วนลอยตั้งไว้ที่ ห้าสิบเจ็ดจุดห้า ครับ ตามมาตรฐานของแบตเตอรี่ เอ็น เอ็ม ซี ครับที่จริงมันชาร์จได้สูงกว่านี้ครับ แต่เราจะไม่ชาร์จเต็มร้อยนะครับ แต่ถ้าใครใช้แบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตครับ ตั้งสูงแบบนี้ไม่ได้นะครับ มาดูที่หน้าจอครับ จะเห็นว่ามีไฟจากแผงมาที่ สองร้อยสี่สิบแปด โวลต์ครับ แบตเตอรี่มีที่ ห้าสิบเจ็ดจุดห้า ก็คือแบตเตอรี่เต็มแล้วนะครับ พัดลมก็ทำงานตามโหลดครับ โหลดที่ใช้งานอยู่ที่ตอนนี้นะครับ อยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ วัตต์ครับ ไม่มีไฟ เอ ซี in เข้าร่วมครับ ไม่มีการชาร์จแล้วนะครับ เพราะว่าแบตเตอรี่ก็เต็มแล้วครับ ไฟจากแผงมาได้ที่ สองพันสองร้อย ครับ จ่ายให้โหลดที่ หนึ่งพันเก้าร้อย ครับ ไฟจากแผงรับภาระทั้งหมดจ่ายให้โหลดครับ แบตเตอรี่มันเต็มแล้วนะครับ เลยไม่มีการชาร์จครับ อุณหภูมิของแผงโซลาร์เซลล์ครับ อยู่ที่ สี่สิบ องศานะครับ ในภาค boost buck converter อันนี้นี่เป็นภาค charger นะครับ อันนี้เป็นภาคอินเวอร์เตอร์ครับ ภาคอินเวอร์เตอร์อยู่ที่ ยี่สิบแปด องศา กับโหลด สามสิบสอง สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ ตอนนี้มีไฟจากแผงเข้าร่วมเข้าช่วยด้วยนะครับ โหลดเท่านี้นะครับ ที่จริงต้องกินไฟจากแบตเตอรี่ครับ ต้องกินกระแสจากแบตเตอรี่อยู่ประมาณเกือบ ห้าสิบ แอมป์นะครับ ถ้าใช้ไฟเต็มที่ ห้าพัน วัตต์ครับ จะกินกระแสแบตเตอรี่ที่ หนึ่งร้อยแปด แอมป์ครับ เดี๋ยวผมจะลองเพิ่มโหลดเข้าไปนะครับ เป็น สามพันแปดร้อย ครับ ดูว่าไฟแผง มาได้เท่าไหร่ ไฟจากแผงมาที่ สิบ แอมป์นะครับ ไฟจากแผงมาได้ที่ สองพัน สองร้อยสิบหก ครับ โหลดที่ใช้งานอยู่ที่ สามพันแปดร้อยแปดสิบ ครับ ตอนนี้ดึงกระแสจากแบตเตอรี่ไปใช้แล้วครับ เพราะว่าไฟแผงไม่พอครับ โหลดอยู่ที่ หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ ครับ เพิ่มโหลดเข้าไปครับ ครับ ตอนนี้พัดลมเร่งแล้วนะครับ กับโหลด ห้าพันสองร้อยเก้าสิบ ครับ ดึงกระแสแบตเตอรี่ที่ หกสิบสอง แอมป์ โหลดที่ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ เดี๋ยวทดสอบดูสักพักหนึ่งนะครับ คลื่นเพียวสายสวยงามความถี่ด้าน เอ ซี out อยู่ที่ ห้าสิบ เฮิรตซ์ครับ
คุณเป็นผู้อธิบายแล้วผมก็ใส่ด้านนี้ไง อ๋อไปดูฝั่งนี้ฝั่งฝั่งนี้ใส่ฝั่งนี้ก็หลุดอ๋อ อ่า อ๋อโอเคแล้วเนี่ย นี่แหละเมื่อกี้ก็ช่วยกัน ช่วยกดสวิตช์ ไม่ช่วยแล้วเว้ยถึงตั้งอีก
ตอนนี้คือว่า ไม่มีอะไรแล้วอ่ะ เดี๋ยวเราไม่ไปติดตั้งให้เขาเลยนะ
ที่ไหนอาจารย์เนี่ย
ไม่ใช่
เราผมเมาอย่างเงี้ย
เปลี่ยนเครื่องเลย
มันไม่มีเครื่องมันลองเครื่องหมดแล้วครับโอ้ยเก่งกันมากเลย
ข้างใน
เหลือไหนโอ้โหหมดแล้วนี่อีก
เป็นนะฮะ ไม่ผ่านไม่ผ่านเพราะอะไร
ไม่รู้มันเกี่ยวกับไอ้ไอ้ที่มันมันขาวที่ขาวไปหรือเปล่า ผมก็วัดหมดแล้วนะมันก็ไม่มีไม่มีตรงไหนที่มันต่อแล้วนะ
ยาวมันเดินดีเกินไป
กาวดีเกินไป ห้าร้อยห้าสิบห้าเค ของเดิมมันห้าสิบเค มันขึ้นไปได้ไงสิบเท่าตัว R R R ผมก็วัดหมดแล้วนะค่าเดินอย่างเทียบกับตัวโน้นเทียบกับเนี่ยเทียบกับสามบอร์ดเทียบกับสองบอร์ดก็เดียวกันหมดเลย ห้าร้อยหกเค
ไทยเอ็กซ์อาร์เอ็กซ์
ไหนที่ขนาดเนี่ยอาจารย์ ไม่ เนี่ยคู่นี้เหรอ
เนี่ย ต่อหลัก ไฟมันผ่านดีเกินนะ โอ้โหเลย
มันไม่ระบายจะปวด
หมดแรงแล้วเนี่ย
ดูเลย
ก็เราฟังดีเลยอยู่เนี่ย แล้ววันนี้กินข้าวเนี่ยเรา โอ้โหไฟใหญ่ลงมา บอกเอาแล้ว วิวิ วิ ไป เดี๋ยว ผ่านแล้วเลย ครับก็ผ่านกันไปนะครับ ทดสอบโหลดที่ ห้า นาที น้ำเดือดเลยครับ ใช้ฮีตเตอร์ในการทดสอบตอนนี้ ไฟจากแผงนะครับ ลดลงเหลือ เจ็ดร้อย นะครับ เพราะว่าแดดมัน ครับ โหลดอยู่ที่ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผมลองเพิ่มโหลดเข้าไปครับ ถ้าได้ที่ หกพันสองร้อย แล้วนะครับ โหลดที่ หกพันสองร้อย จะเตือน ศูนย์เจ็ด ทันทีนะครับ ศูนย์เจ็ด คือ overload ครับ เราใช้โหลดเกินมันก็จะเตือนแบบนี้ มาดูฝั่งเปอร์เซ็นต์นะครับ โหลดเกิน ร้อย สองร้อยสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ เตือนโค้ด ศูนย์เจ็ด ทันทีนะครับ เดี๋ยวผมจะ เปิดโหลดให้มันตัดเลยนะครับ ตัดไปแล้วครับ โค้ด ศูนย์เจ็ด คือ overload ครับ โหลดมันเกินเครื่องมันก็ protect ตัวมันเองครับ ปิดไฟจากแผงครับ ปิดสวิตช์ power ครับ เครื่องดับไปแล้ว เปิดเครื่องดูอีกทีครับ ว่าพังไปหรือยัง ครับมีไฟออกมาปกติแล้วนะครับ ก็พร้อมที่จะจัดส่งคุณลูกค้าครับสำหรับเครื่องนี้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ กับผมช่างเอ๋ลำพูน สวัสดีครับ